วันนี้แม่บ้านจะพาทำห่อหมกทะเล สูตรไม่ต้องนึ่งค่ะ เคล็ดลับวิธีทำให้หมึกกุ้งปลาไม่คาว ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ทำวิธีนี้สะดวกและรวดเร็ว อร่อยมากๆ ขั้นตอนแรกเราก็จะลวกกะหล่ำปีก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกุ้ง กุ้งนี่นำไปล้างให้สะอาดแล้วผ่าหลังดึงเส้นดำออกแล้วนะคะ เราลวกก่อนก็เพื่อจะไม่ให้เขาคาว ลวกให้สุกสัก 80% ค่ะ นำปลาหมึกลงลวกเลยค่ะ ให้สุกสัก 80% เหมือนกันค่ะ ทำแบบนี้ปลาหมึกก็จะไม่คาว เนื้ออร่อยเด้งเลยค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟอง กะทิค่ะ 500 ml แบ่งเก็บไว้ 250 ml ค่ะ เอาไว้ทำสำหรับราดหน้าห่อหมกของเรานะคะ ผสมให้ไข่ไก่กับพริกแกงกะทิเข้ากันดีค่ะ นี่ค่ะ เข้ากันดีแล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ยีให้น้ำตาลละลายดีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะชิมรสก่อนที่เราจะปรุงน้ำปลานะคะ เพราะว่าพริกแกงนั้นเขาจะมีความเค็มอยู่ค่ะ แม่บ้านจะใส่น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะพอค่ะ พริกแกงเขาเค็มอยู่แล้วค่ะ คนให้เข้ากันดี เสร็จแล้วใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ แม่บ้านใช้ปลากระพงนะคะ ใครจะใช้ปลานิลปลาทับทิมปลาอื่นๆได้เลยค่ะ ตามด้วยเนื้อสัตว์ที่เราลวกไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ตอนเราใส่เนื้อปลาเราก็คนให้นานสักหน่อยนะคะ จะได้ข้นๆเหนียวๆ มีความข้นมากขึ้นค่ะ เวลาที่เราคนนานๆนะคะ คนโบราณเขาทำเขาจะคนนานมาก เขาจะไม่ใส่แป้งกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยค่ะ ตามด้วยกะหล่ำปี ใบโหระพาค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันสักหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ มีความข้นมีความเหนียวจากกะทิไข่ไก่ค่ะ ไม่ต้องใส่แป้ง ขั้นตอนต่อไปเราจะทำกะทิไว้สำหรับราดหน้าห่อหมกของเรานะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ คนเรื่อยๆจนกะทิเขาเดือด คนไปเรื่อยๆค่ะ น้ำในกะทิเขาก็จะหายไปค่ะ จะเหลือแต่กะทิข้นๆ ตักขึ้นแบ่งสำหรับเก็บไว้ราดหน้าห่อหมกนะคะ แล้วก็เหลือเอาไว้ประมาณนี้ค่ะ นำส่วนผสมห่อหมกของเราเทลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ เพื่อจะให้ห่อหมกของเราค่อยๆสุก เนื้อเขาจะนุ่มละมุนไม่แข็งกระด้างค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาอบเขาไว้สัก 5 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เราจะค่อยๆคน เพื่อไม่ให้ก้นเขาไหม้ นี่ค่ะ พอดีเลยค่ะ เพราะเราใช้ไฟอ่อนนะคะ เท่านี้ก็สุกแล้วค่ะ เพราะว่าเนื้อสัตว์ของเรานั้นเราลวกแล้ว เนื้อปลาก็สุกง่าย เสร็จแล้วก็ปิดไฟราดกะทิค่ะ โรยด้วยใบมะกรูดหั่นฝอย พริกแดง ตกแต่งหน้านิดนึงค่ะ พร้อมชิมแล้วค่ะ เรามาชิมกันดูนะคะ นี่ค่ะ หมึกชิ้นโตๆเลยค่ะ กุ้งค่ะ เนื้อปลาค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ ความอร่อยแบบนี้ไม่ต้องไปทานที่ร้านอาหารนะคะ ทำกินเองได้ง่ายๆเลยค่ะ สะดวกรวดเร็ว ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ